เอาซอก็ดีว่ะ
กราบสบายดีสบายดีพี่น้องปอปายมาสุขทุกคนพี่น้องมื้อนี้ก็ยินดีเข้าสู่ช่องนัดบ่าวอุดมไชยตามเคยพี่น้องเนาะมื้อนี้นัดบ่าวอุดมไชยก็ถือว่าได้มีข่าวดีการรอคอยพี่น้องได้ฮอดเป็นสาม สองเดือนแล้วพี่น้องเนาะที่ว่าเอาไปอ่าขอไฟเข้าเรือนเนาะเพิ่นก็มีอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่น support มาพี่น้องพุ่นแหละจากสหรัฐอเมริกาพุ่นเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยหลายเพิ่นก็ support มาใส่อ่าแล่นไฟอ่าเข้าไฟ ใส่เรือนเนาะก็บ่คิดบ่ฝันว่าอ่าการรอคอยไฟฟ้าก็บ่แม่นน้อยๆเนาะก่อนเขาสิมานี่ใช้เวลาเป็นเดือนสองเดือนสองเดือนพู้นพี่น้องเอ้ยเริ่มต้นทอกเดือนสิบนี่ฮอดเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเลยพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเดี๋ยวนี้ก็สิไปติดตามเบิ่งว่าเขาสิมาอ่าครั้งนี้เป็นจั่งใดเขาเอาหยังมาแหน่พี่น้องเนาะอ่ะไปนี่มาแล้วเด้อสบายดีอ่าโธ่อ่ะสบายดีสบายดี
เขาใส่เพลงนะมันได้นะ
โอ้นี่พี่น้องกำลังสิมาแล้ว
เฮ็ดคลิปแบบเขาซอยต่อไฟนี่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอย
มาแล้ว นี่เพิ่นก็ขึ้นมาเยี่ยมยามอ่าอยู่เทิงพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพนักงานทางพุ่นแหละอยู่ทางเมืองหุ่นเฮาพุ่นทางอ่าไฟฟ้าเนาะเพิ่นก็ได้มามื้อนี้เนาะ
ตอนนี้เจ้าหูเปิดเขาโทรบอกนี่สมกับฟ้าไฟฟ้าเนาะขึ้นมาสูงเฮียนสูงมาได้ขึ้นสูงเลยพี่น้อง
อืมโอ้โหนั่น
กระดานอยู่ทางนั้นอันนี้บอกว่าพี่เท่งมันเอาเจ้าอยู่ไหน
เจาะแล้ววะ นี่พี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นบ่อนที่ว่าประกอบ อันนี้มันกระดานใส่บ่อนใดนี่
ใส่เสาไฟ
อยู่เสาไฟเวลาเราต่อสายลงมาแม่นบ่
แม่น
โอ้พี่น้องก็บ่เคยพ้อเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ครั้งแรกครั้งทำอิฐบ่ได้เรียนการไฟฟ้าพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งพนักงานเพิ่นประกอบนี่รอคอยก็ดนแล้วเด้นี่บ่มีไฟนี่ป๊าดโธ่
มาอีกแล้วเพียง
อันอยู่ในเรือนนี่เราบ่สามารถอันนั้น
กระดานไฟ
หลังจากที่ประกอบแล้วก็จะไปติดกับเสาเลยเนาะ
แม่น
อ๋อเอาซั้นเราบ่ได้ตัดไฟอะบ่
บ่ได้ตัด
บ่ได้ตัดอะ
แม่น
เอาซั้นเราต่อได้ได้บ่ย้านไฟ
มีวิธีมัน
โอ้เนาะเพิ่นน่ะมี
เพิ่นเรียนไฟฟ้ามาเด้
เคล็ดลับของเพิ่นพี่น้อง อ๋อเก่งๆหลาย จากที่ประกอบแล้วก็สิเอาอ่าสายมันเน่งมันเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าสายหยังนี่คือบ่เอาผู้สาวมาจักคนเด้อดู <laughs> เอาผู้สาวมาเป็นกำลังใจให้ยืนท่าก็ได้ นี่หลังจากประกอบอ่ากงเตอร์แล้วก็สิทำการอ่าปล่อยสายเนาะสายอันนี้ก็จะเป็นสายเชือกที่ต่อไฟพี่น้องอ๋อบ่ฮู้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่ามารีวิวตามอ่าคำเพื่ออ่าขอบอกขอบใจเนาะนำอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะที่เพิ่น support เนาะอ่าช่วยเหลือเอาไฟเข้าเรือนพี่น้องเอาเสาไฟฟ้านี่ก็คิดบวกบ่แม่นเขาถึกย้ายบ่ <laughs> ย้ายลงไปไกลหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ ใช้หยังก็สิสะดวกไปแหละบัดนี้ <laughs> สนุกจ่ายค่าอ่าค่าไฟ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่บ่บ่กวนลูก
ไปพี่น้องหลังจากที่เพิ่นติดกงเตอร์แล้วก็สิไปเยี่ยมชมในการประกอบอยู่ทางอ่าเรือนเนาะ อันนี้จะแม่นทำการประกอบพี่น้องเนาะ ประกอบอยู่เทิงเนาะ หลังจากต่อแล้วก็สิดึงเข้าไปในเรือนเลยพี่น้องเอ้ย นี่หลังจากที่ว่าเราอ่าประกอบอยู่ในเอออยู่นอกแล้วเราจะมา มาเฮ็ดหยังนี่
สายลมเข้า
นี่ของเขา เดี๋ยวนี้เราจะทำการขึ้นแม่นบ่
แม่น
โอ้ มีมีเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงที่ทำการนับตั้งอ่าหลังจากที่เราประกอบอยู่นอกแล้วเราสิเข้าไปในนี่เดี๋ยวนี้นี่ถือว่าจะขึ้นไป
ขึ้น
ประกอบหยังแหน่
ขึ้นไปเอาอัน สายแม่ไฟนี่ลงมาใส่กระดาน
โอ้จั่งซั้นก็ถือว่าได้ขึ้นขึ้นไปอยู่เทิงเพดานเนาะ
แม่นเลย
โอ้โอเคโอเคไป ติดตามขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องนั่นกำลังสิขึ้นอยู่ปีนขึ้นเทิง
ได้บ่ได้เส้นหนึ่งน่ะ ฮะ
อันหนึ่งจะสั้นอันหนึ่งจะยาว นี่พี่น้องหลังจากที่อ้ายเพิ่นแทกเนาะ แทกเชือกว่าประมาณเท่าใดเท่าใดเพิ่นก็จะได้สอดใส่ท่อเนาะเพื่อจะ อ่านำไปต่อจาก บ่อนที่เราต่อไฟเข้ามาแม่นบ่แล้วก็จึงมาลงใส่กับเรือนแม่นบ่ อ๋อนี่พี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดพี่น้อง แง่ทำใส่สุดแล้วบัดนี้ ก็เกียมสิขึ้นฟ้า <laughs> พุ้น ปีนต้นไม้แล้วบัดนี้ปีนต้นเสาไฟฟ้าพี่น้อง เนี่ยปีนแล้วบัดนี้ เคยปิ้นเมื่อเทื่อหนึ่งเด้นี่
เฮ้ยอย่าไปใกล้หลาย ทางเครื่องไทย โอ้สายนี้มีไฟก็ได้อะ
ฮอดถึงแล้วเด้อพี่น้อง ฮอดจุดเป้าหมายแล้ว
มีความเสี่ยงสุดเนาะขึ้นเสาไฟ
ไปเนาะจากนี้ ไปหานี่พี่น้องบ่ไกล นี่พี่น้องหลังจากที่ว่าประกอบแล้วเนาะก็สิได้ อ่าเอาท่อเข้าไปใส่เนาะ หรือว่าวางท่อเนาะ หลังจากนั้นก็สิประกอบใส่ อ่ากงเตอร์พี่น้อง เพื่อสินำเอาไฟเข้ามา
เบิ่งเส้นทางพี่น้อง ถ้าไผสิมาบ้านช่วงนี้ เบิ่งเอาเด้อ
อันนี้สิแม่นกงเตอร์เนาะ กงเตอร์เขาเอิ้นว่าแม่นกงเตอร์ แม่นอันนั้นเนาะ แต่ทางลาวเอิ้นว่า
หม้อ
กงเตอร์เนาะ แต่ฝั่งไทยก็สิเอิ้นว่าแม่นอัน อิหยัง <laughs> ลืมแล้ว <laughs>
เอาเลิศนะ ไปตั้งใส่มา
ได้
สิได้ลอกอันนั่นเนาะ ออกมาแล้วจึงจะได้เอาสายไฟมาเกาะเนาะ อ๋อ
เอาร่วมกันหมดนี่เลย เอาร่วมกันหมดเลย โอ้มันบ่ได้โอ้ ตัดไปถึงตัดลงนี่ บ่เข้าโอ้ครับ นี่นี่วะ
อันนี้จะทำการประกอบกิบ อ่า แลนสายไฟพี่น้อง
เอาซอบ่ดีว่ะ
นี่พี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าทำการประกอบเนาะ
อืม
อันนี้ซีเมนต์ปักเสียบ เออบ่แม่นอัน อันนี้มันจะว่าแนวใดนี่ ชื่อชื่อว่าจั่งใดนี่ อ่ากระด้านเนาะ อ๋อกระด้านพี่น้องเอ้ย
ตัวแข็ง
ตัวนี้
ตีตีตึงหนึ่งกันไหม เอาเข้าไปหน่อยเดียวได้ รุดเลย
เออหั่น
อย่ามัน
อืม
ตัวนี้ได้ออกนอกเนาะ
อืมมีสองเส้นก็ได้กับอยู่บนใดเราว่าที่เฮ็ดดอกไฟใส่บ่ได้
ว่าดอกไฟนี่
อืม
ว่าที่เขาให้ใส่อยู่นี่ให้แน่นะแบบว่ามันไต่กลางคืนเลยมันจะมืดให้นะ
ไม่เป็นขึ้นไปเอง
ขอนั้น อ่าขอนั้นแท้ๆใส่
ใส่ก็ไปเอาทรายเข้า ว่าตัวนั้นไปบ่
ใส่ใส่ตัวนี้ก็มีเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้ได้บ่มันสั้นบ่
เอาตัวขี้นี่นะ
นี่พี่น้องก็ถือว่าเพิ่นก็มาแรงเด้ ก็เลยว่าโอ้ฮอดค่ำฮอดคืนได้หนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ประมาณจักโมงนี่โอ้สิบเจ็ดโมงสิบแปดโมงนี่เฮ้ย
หกโมง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาอายเพิ่นสู้ๆ <laughs> ให้สู้ๆเต็มที่มื้อนี้เนาะบ่มีหยังที่สิตอบแทนไก่ก็ฟักไข่หมดพี่น้องเอ้ย <laughs>
อ้ายโทรหา
บ่นี้จะเอาช่อง YouTube นำ
อันนี้ถือว่าสิทำการประกอบไฟแม่นบ่นี่
เนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ยมันก็หลายขั้นตอนเด้พี่น้องโอ้มืดนี่บ่เคยเห็นนี่บ่เห็นเลย
จะได้ตุ้ยมีบ่เออถ่ายส่งให้
กันดีแท้บ่ดีเฮ็ดเอาเองเรื่องไฟฟ้านี่เขา
อืม
ตุ้ยถ่ายแจ้งๆในดูมันมัวมันบ่ได้แหม
อืมมันเสี่ยง
แม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดไปนี่โอ้ยไฟมันออกเลย
<laughs>
คันสำนิชำนาญน่ะเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังทำไมเฮ็ดไปป้าอันนี้ถือก็บ่ถือ <laughs> บ่ได้เด้
อ่ะเอาล่ะพี่น้องเนาะก็ได้ถือว่าเปิดอ่าไฟเป็นที่สว่างเป็นที่ห้อยกันแล้วพี่น้องเนาะหลังจากที่วันรอคอยเนาะก็ได้ถือว่าได้ฮอดเดือนเนาะก็ทางอ่าพนักงานไฟฟ้าเพิ่นก็รอท่ายามใดก็รอท่ามีแต่โทรหาเพิ่นตลอดเนาะเพิ่นก็ว่าโอ้ยเดี๋ยวๆๆสิเครื่องก็ยังบ่มานี่ท่าโดนนะแบบว่าเรารอท่าโดนมาเนื่องเนื่องจากหยังเนาะบัดนี้
เออมันก็ได้เฮ็ดไปตามขั้นตอนตามระเบียบมันแหม
อ๋อมันจะได้หลายขั้นตอนแม่นบ่จึงสิจะมาฮอดนี่แม่นบ่โอ้พี่น้องก็บ่แม่นอ่าแนวง่ายเนาะอันนี้ก็ความอยากได้ก็โทรๆๆๆพี่น้องจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะถ้าว่าผิดพลาดข้อใดหม้องใดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะก็ขอ
แม่น
ต้องขอขอบอกขอบใจนำ
เออ
<laughs> ที่เพิ่นได้มาสั่งเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซานแบบนี้เนี่ยมาอ่าขอเพิ่นซองดอกต่อนี่บ่แม่นซองดอกแนวอื่นเด้อพี่น้องเด้อซองดอก <laughs> ซองดอกไฟพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นที่เยี่ยมห้อยกันดีกันแล้วเนาะได้อ่าตามใจที่อ่าได้แล้วเนาะก่อนอื่นหมดก็ถือว่าขอบอกขอบใจนำน้องชายเพิ่นและก็อ้ายเพิ่นอยู่ทางนอกเพิ่นก็บ่ได้มาร่วมนำเนาะก็ อ่าขอให้เพิ่นเดินทางโดยสวัสดิภาพเนาะเดินทางให้ปลอดภัยเนาะอ่าร่ำรวยต่อหน้าที่การงานเนาะก็ถือว่าอวยพรมายังอ่าอ้ายใหญ่ใจดีทางสหรัฐอเมริกาที่ support เนาะให้อ่าค่าไฟค่าน้ำเข้าเรือนเข้าซานแบบนี้เนาะจังใดก็ขอให้มีอายุยืนยาวเนาะอ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะอ่า สุดท้ายนี้ น๊อด-บ่าวอุดมไชยก็ถือว่าก็จะจบคลิปแต่ส่ำนี้เนาะแต่ว่าหากถืออกถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อ่ากำลังให้กำลังใจเนาะติดตามรอคลิปต่อไปสุดท้ายนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดีบาย